มาเลยครับพี่น้อง เคิร์นยังก็ ยำเหรอ ยำปลาแซลมอน โอ้ยำปลาแซลมอนครับสดๆเลยครับคุณ โอ้โห บีบมะนาวใส่ยัง เอาบีบมะนาวใส่หน่อย บีบมะนาวใส่นิดนึงครับ โอ้โห
ปลาแซลมอนย่าง
ปลาแซลมอนทางนี้ครับปลาแซลมอน ปลาแซลมอนมาแล้วปลาแซลมอน
อันนี้หมูพริกไทยดำ อันนี้ไก่พริกไทยดำ
โอ้โหนี่ปลาแซลมอนครับ ชิ้นใหญ่เริ่มเทิมเลยครับ โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ปลาแซลมอนเหมือนกันจะยำครับ โอ้นี่อะไรเนี่ยอันนี้เนื้อหมูครับ สเต็กหมู อันนี้สเต็กวัวเนื้อวัวโอ้โหจานเริ่มเลยอะ เอาไข่เหรอโอ้ มาเดี๋ยวพี่น้องมาครับพี่น้อง โอ้ มีขนมปังด้วยครับ โอ้โหขนมปังซอสจิ้ม
ปลากระเทียมอบชีส
อะไรนะ
ปลากระเทียมอบชีส
ของใครเอ่ย
มาในเซ็ต สเต็กแซลมอน
โอ้สเต็กแซลมอนได้เยอะจังเลยโอ้โห สเต็กแซลมอนมีขนมปังอบชีสด้วย โอ้ได้เยอะได้เยอะ โอ้จะกินยังไงครับพี่น้องมีทั้งมีดด้วยโอ้โห ทำไมมันกองเต็มหน้าเลยทีนี้จะกินหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ยังมีอีกโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ของผมหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห กินคนละครึ่งเนี่ยมันคุ้มจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห ดูครับมีรายการหนึ่ง สอง
ของใครเนี่ย
สามปลาแซลมอนสี่นี่ยำแซลมอนสดๆเลยเนี่ย เพิ่มบีบน้ำมะนาวใส่ แล้วก็นี่อะไรอีก สปาเกตตี้ขี้เมาโอ้ปลาหมึกโอ้ อิ่มท้องเลยเนี่ย มาครับพี่น้องโอ้โห จะกินหมดไหมครับเนี่ย กี่รายการเนี่ยโอ้โห เพียบเลยครับเพียบเลย โอ้โห เดี๋ยวต้องหาย่างครับ โครงการคนละครึ่งนะครับของรัฐบาลนะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ย299นะครับ นะครับ299จ่ายจริงก็ครึ่งหนึ่งนะครับ บาทคุ้มไหมครับ เดี๋ยวถ้ามีเฟสหน้าเตรียมตัวเลยนะครับ เฟสหน้านะครับ รีบลงทะเบียนเลยนะครับ คนละครึ่งคุ้มจริงๆครับโอ้โห โอ้มีแต่น่าทานน่าทานสเต็กบ้านเต้งครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ เชิญชวนเพื่อนมาทานได้เลยครับเข้าโครงการคนละครึ่ง ขออนุญาตกินก่อนนะครับแล้วจะเย็นก่อนครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับไลค์ให้โครงการด้วยคนละครึ่ง เนื้อติดปีก